สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับใครยังไม่กดติดตามแอดฝากกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเว็บไหนถอนได้แอดจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับถ้าเว็บไหนถอนไม่ได้แอดจะมาอัปเดตกับไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับก็ตอนนี้แอดก็มีกลุ่มหาเหรียญคริปโตฟรีแล้วนะครับชื่อกลุ่มก็คือหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีฟรีนะครับก็เชิญเพื่อนๆมาแชร์ เว็บที่เพื่อนๆทำกันอยู่ได้นะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับก็วันนี้เรามาเช็คราคาเหรียญกันดูนะครับราคาเหรียญ USD ก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ ราคาเหรียญก็จะมีขึ้นมีลงแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ตามนี้ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเว็บวันนี้แอดจะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญ Dogecoin นะครับก็จะชื่อ Dog อันนี้เลยนะครับ Dog Only นะครับ ก็ตามนี้เลย ก็วิธีการสมัครถ้าเราสมัครมาเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับถ้าเรากดลิงก์มาเราจะได้ที่ 40 DH นะครับกำลังขุดอยู่ที่ 40 DH นะครับ ก็เสร็จปั๊บ เราไปเอาลิงก์กระเป๋า Dogecoin มานะครับใช้กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับเขาไม่ได้จำกัดว่าเราต้องใช้กระเป๋าอะไรนะครับ นี่เราดูได้เลยว่าเขาก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าให้เราใช้กระเป๋าอะไร เสร็จปุ๊บเดี๋ยวแอดจะใช้เป็นของ Faucet Pay แล้วกันนะครับ แอดก็จะกดเลื่อนลงมาแอดจะเข้ามาที่คำว่า Deposit นะครับ ก็เว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือและก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับก็เอาลิงก์กระเป๋า Dogecoin ไปใส่นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ เสร็จปุ๊บเรา วางลิงก์กระเป๋าไปเลยครับเช็ค3ตัวหน้า แล้วก็3ตัวท้ายนะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเคหน้าตาเว็บก็ สักครู่นะครับหน้าตาเว็บก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาเว็บ ก็เดี๋ยวแอดขอแปลเป็นภาษาอังกฤษสักครู่นะครับ เสร็จปุ๊บรีสักครู่หนึ่ง ก็ตอนนี้ เหรียญแอดได้อยู่ที่ตามนี้นะครับ แอดก็เพิ่งสมัครมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับเมื่อตอน6 โมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญแอดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอสักครู่เน็ตแอดช้านิดนึงนะครับก็ตอนนี้แอดได้มาทั้งหมดตามนี้แล้ว ก็แผนของแอดคือเป็นแผนฟรีนะครับได้กำลังขุดฟรีมาที่ 40 DH นะครับ เวลา 365 วันนะครับ ก็ตอนนี้ราคา Dogecoin ก็มีขึ้นมีลงเว็บนี้ข้อดีคือถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เว็บนี้แต่จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่1 Dogecoin นะครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่1 Dogecoin ก็การลงทุนก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ตามนี้เลย การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าใครยอมรับความเสี่ยงไม่ได้แอดไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจ แอดแนะนำทำฟรีดีกว่าครับ ได้กำลังขุดแล้วก็สมัครมาแล้วก็เปิดไว้ให้เขาขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตามนี้เลย ก็วิธีการทำงานก็ มีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการถอนนะครับ ประวัติศาสตร์ ก็คืออันนี้คือเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าใครสนใจแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่นะครับ เชิญเพื่อนก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับ ลิงก์เชิญเพื่อนเราก็คืออันนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็เว็บนี้ก็ถ้าถอนได้เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตการถอนให้อีกทีนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ